ไป Disney on Ice ปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel กางแผนเที่ยว วันนี้นะคะเนยมีอีเวนต์พิเศษที่จะมากางแผนเที่ยวให้กับพวกเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือไป Disney on Ice ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะคะเนยรวบรวมมาทั้งหมด สิบสี่ ข้อเลยนะคะ เรื่องที่ควรรู้ก่อนไป Disney on Ice นะคะ คือเนยอ่ะเพิ่งไปมาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็คืออัดคลิปแบบสดๆร้อนๆมาให้กับแฟนๆของช่องกางแผนเที่ยวนะคะ ด้วยส่วนตัวแล้วว่าตัวเนยเป็นคนที่แบบบ้าดิสนีย์มากฉันก็ชอบมาก และวันนี้นะคะเนยได้รวบรวม สิบสี่ เรื่องที่ควรรู้นะคะ ก่อนไป Disney on Ice นะคะ และเนยก็มั่นใจเลยค่ะว่าข้อมูลที่จะได้รับฟังต่อจากนี้เป็นประโยชน์แน่นอนค่ะ หนึ่ง งาน Disney on Ice ปีนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มีความพิเศษยังไง บอกก่อนเลยนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นปีที่ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ ซึ่งธีมชื่อของเขานะคะก็คือ Disney on Ice Present one hundred Years of Wonders นั่นเองนะคะ ความพิเศษของ Disney on Ice ปีนี้ที่แตกต่างจากปีอื่นๆ ก็เพราะว่ามันมีแบบซีนที่เป็นแบบ Live Action อะทุกคน คนที่แบบเหมือนโตแล้วแบบเราอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันอินมากขึ้น มันเหมือนถอดมาจากในภาพยนตร์ Live Action เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เนยเห็นว่ามันแบบเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือมีการแบบเฮ้ยมีความอลังการมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าจอที่แบบว่าเขาทำให้ฉากต่างๆนะคะ มันดูสมจริงแล้วก็ดูยิ่งใหญ่เต็มตาเต็มใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ Disney on Ice เนี่ยเขามีถึงเมื่อไหร่นะคะ ในช่วงเดือนมีนาถ้าใครแบบเป็นแฟนๆ Disney on Ice อยู่แล้วเนาะก็จะรู้เลยว่าเขาจะมาในช่วงแบบเด็กๆปิดเทอมนะคะ ซึ่งในปีนี้ก็คือมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาค่ะ วันธรรมดานะคะ มีรอบเดียวค่ะ ก็คือรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ นะคะ หกโมงครึ่ง ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาจะแบ่งเป็น สาม รอบค่ะทุกคน ก็คือ สิบครึ่งนะคะ สองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ หกโมงครึ่งนั่นเองค่ะ ประตูนะคะจะเปิดก่อนการแสดงเนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันยาวมากไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ความยาวก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเขาก็จะมีเบรกพักครึ่งให้ สิบห้า นาที เผื่อใครแบบโหดูแล้วแบบอยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะ เขาจะมีเบรกพักครึ่งให้ด้วยค่ะ สาม เรามากันที่ราคาบัตรนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อย บาทค่ะ ซึ่งน้องเขาจะอยู่แบบไกลมากเลยทุกคน คือไกลแบบอยู่แบบสแตนแบบสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็ราคาสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนนะคะเห็นในเอ่อภาพนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเห็นปะเขาจะมีการจัดโซนว่าโซนสีเขียวนะคะ ราคาเท่านี้เนาะ หนึ่งพัน นะคะ โซนสีน้ำเงินเข้มก็คือราคา แปดร้อย ส่วนโซนที่แบบพรีเมียมสุดใกล้สุดนะคะ แล้วก็ได้ดูแบบตรงๆ ดูแบบตรงกลางเวทีสุดนะคะ ก็คือโซนที่เป็นโซนสีแดงอ่อนๆนะคะ หรือว่าโซน อาร์ บี นั่นเองค่ะทุกคน ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะแบบเฮ้ยเราควรจะนั่งโซนไหนดีเนาะซึ่งเนยตอบเลยนะคะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ budget ของเราค่ะคือถ้าเรามี budget หน่อยเนาะเราก็ไปนั่งโซนแบบพรีเมียมไปเลย สามพันห้าร้อย ค่ะแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่า สามพันห้าร้อย แรงไปพอดีแบบลูกเยอะไงหลายคนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนั่งโซนที่เป็นเอ่อโซนสีสีแดงเข้มที่เป็นโซนที่เนย insert รูปนะคะก็คือจะเป็นโซนสีแดงเนี้ยนะคะ เอฟ เอฟ จี จี นะคะแล้วก็ เอช เอช ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนบัตรที่ราคา สองพันหกร้อย ค่ะและโซนที่เนยแนะนำอีกหนึ่งโซนนะคะที่แบบเหมาะกับแบบสมมุติว่าเราพาลูกเล็กเด็กแดงไปแล้วเราอยากให้เขาแบบได้เห็น character อย่างใกล้ชิดนะคะก็จะมีโซนที่เอ่อเป็นโซน อาร์ บี นะคะ อาร์ บี ห้า กับ อาร์ บี สิบสอง อันเนี้ยคือราคาบัตรจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะความที่เราได้นั่งอยู่โซนถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบตรงกลางเวทีเป๊ะๆอะค่ะเราจะได้เห็นมุมแบบด้านข้างๆอย่างนี้ใช่ป่ะแต่เราจะได้เห็นหน้า character ของคนที่เล่นแบบชัดขึ้นนะคะรวมถึงเวลาที่แบบเอ่อพิธีกรนะคะหรือแม้แต่ character ต่างๆที่เขาเดินนะคะเขาก็จะเล่นกับคนที่อยู่แบบเนี่ยบริเวณรอบๆตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆคือรับรองค่ะว่าถ้าได้นั่งอยู่ตรงนั้นก็คือฟินแน่ๆซึ่งตอนที่เนยไปนะคะเนยนั่งในโซน เอฟ เอฟ ค่ะต้องถือว่าก็ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจนเกินไปค่ะยังเห็น detail แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่แบบตรงกลางเวทีแหละทุกคนคือเราไม่ต้องเอียงตาเหล่ซ้ายขวาใช่ป่ะแต่ว่าเราได้เห็นแบบตรงขอบเวทีอันนี้คือข้อดีนะคะข้อที่ห้าซื้อบัตรที่ไหนดีค่ะทุกคนสามารถไปซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ได้เลยนะคะทุกสาขาน้องเขาจะอยู่ตามห้างตามอะไรมันจะมีจุดบูธที่ขายนะคะหรือถ้าให้สะดวกสุดเนี่ยก็คือไปซื้อออนไลน์ค่ะหรือถ้าใครแบบเฮ้ยฉันอยากไปซื้อหน้างานทำได้ไหมทำได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นโซนแบบซื้อตั๋วเพื่อที่เข้าไปดู Disney on Ice ค่ะหกที่จอดรถมีไหมนะคะคำตอบก็คือมีเยอะมากค่ะทุกคนถ้าทุกคนเห็นรูปรูปนี้นะคะในโซนที่เป็นแบบที่จอดรถเนี่ยมันจะมีในฝั่งของ outdoor แล้วก็ indoor ค่ะในส่วนของฝั่ง outdoor ที่เป็น พี ห้า พี หก แล้วก็ พี สาม ตรงนี้นะคะคือจะเป็นโซนที่จอดฟรีค่ะอันนี้คือเนยอะไปถามรปภ.มาตอนที่เนยแบบขับรถไปแล้วเราก็กดกระจกถามพี่เขานะคะแล้วโซนที่เนยจอดเนี่ยค่ะเนยจอดที่โซน พี หนึ่ง ค่ะซึ่งเป็นโซนที่เสียตั้งนะคะแล้วก็เป็นโซนที่เดินใกล้สุดนะคะเนยก็เลือกที่จะไปจอดโซน พี หนึ่ง เลยค่ะซึ่งมันสะดวกสบายมากๆคือโซน พี หนึ่ง อ่ะคือเขาจะเดินใกล้สุดๆแล้วอะค่ะแล้วก็เนยก็ได้จอดแบบข้างหน้าประตูเลยแบบว่าข้างหน้าแบบแทบจะทางเข้าประตูเลยอะค่ะส่วนค่าที่จอดรถนะคะก็ราคาไม่แรงมากตอนนั้นอะเนยไปถึงที่ Impact อะคือบ่ายสามเพราะว่านัดกับน้องไว้แล้วก็แบบกะว่าจะไปกินข้าวอะไรก่อนถ่ายรูปอะไรเก๋ๆไปก่อนนะคะก็เอ่อไปถึงแต่บ่ายสามแล้วก็ออกประมาณเกือบสามทุ่มอะทุกคนค่าที่จอดรถก็ประมาณแบบหนึ่งร้อยบาทนะคะก็คือราคาไม่แรงนะคะทุกคนต่อไปข้อที่เจ็ดหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยแล้วมันมีอะไรกินไหม เนยก็เป็นสายกินอยู่แล้วใช่เปล่าก็ทำการบ้านมาให้กับพวกเราค่ะ ก็จะมีค่ะร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารต่างๆ คือแบบก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างมีให้เรากินเยอะเหมือนกันนะก็คือมีตัวเลือกค่ะไม่ได้แบบว่าเออมีแบบไม่ค่อยมีอะไรกินแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่แบบยังไม่ได้กินข้าวไปแล้วกะว่าจะไปหาอะไรกินที่ Impact ก็สามารถที่จะไปได้เลยนะคะ งานเนี่ยมันอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ ในช่วงเวลาที่เนยไปอะคือมันไม่ได้มีงานอื่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถค่ะ ส่วนเมื่อกี้กลับไปที่ของกินแป๊บหนึ่งนะคะเนยลืมพูดตกไปว่าราคาของอาหารน่ะก็ไม่ได้ชาร์จอะไรแรงนะคะ ก็คือราคาตามห้างปกติเลยนะคะ ข้อที่ แปด ค่ะ หน้างานเนี่ยมันมีของช้อปปิ้งอะไรบ้าง ตอบเลยนะคะว่ามีให้เลือกค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบเยอะมากเหมือนไปดิสนีย์แลนด์นึกออกเปล่าคือมันก็จะมีของฝากอาจจะเป็นแบบว่ามีแก้วน้ำค่ะทุกคนที่แบบมีความน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นลาย Lion King แบบลายโอลาฟนะคะ แล้วก็มีแบบลายพี่มิกกี้มินนี่แล้วก็แบบมีไฟด้วยคือแบบอันเนี้ยคือเป็นแก้วที่แบบใส่น้ำแข็งแบบกินน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ถ้าจะเป็นแบบโซนของฝากเนี่ยเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานะคะ เป็นโมเดลเป็นถุงผ้า มีอะไรอีกอะแล้วก็มีแบบ bubble เอาไว้ให้เด็กๆ แล้วก็มีแบบไม้ที่แบบเป็นไฟแล้วก็แบบเอาไว้แบบเออหลั่นล้าแล้วก็มีที่คาดผมมีหมวกอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถามเนยวันนั้นเนยไม่ได้แบบโดนอะไรมา คือแบบไปลองหมวกแล้วเนยรู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบโฟมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหมวกแบบเจสซี่กับวูดดี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนแบบหมวกที่ขายตามแบบดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าราคามันก็จะถูกกว่า มันก็จะประมาณอยู่ที่ average ราคานะคะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน นะคะ ก็คือจะเป็นสินค้า หนึ่ง ชิ้นอะราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ข้อที่ เก้า ในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเนยแบ่งเป็น สอง กิจกรรมแล้วกันนะคะ กิจกรรมโซนฟรีกับกิจกรรมที่เสียเงินค่ะ กิจกรรมโซนฟรีนะคะ ก็จะมีแบบ backdrop ที่แบบ feel แบบเออมีสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเขาก็ทำ backdrop ให้กับคนที่มาร่วมงานนะคะ ได้มาถ่ายรูปซึ่งแบบก็คือต่อแถวกันแบบยาวเลยทุกคนแล้วก็แบบถ่ายรูปครอบครัว ไม่มีคนถ่ายให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบสลับกันถ่ายกับเพื่อนหรือว่าเอาพ่อเอาแม่มาช่วยกันถ่ายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่จริงๆอ่ะเขาก็จะมีเหมือนพี่พนักงานที่เขาอยู่ตามประจำบูธนั้นซุ้มนั้นนะคะเราก็ขอให้เขาอะช่วยถ่ายได้ อันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลนะคะเผื่อใครแบบฉันอยากจะมีรูปครอบครัวฉันอุตส่าห์พาลูกไปเที่ยว Disney on Ice นะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ นอกจากจะมี backdrop ที่ไว้ถ่ายรูปแล้วนะคะ มันก็จะมีโซนที่แบบเสียเงินใช่ป่ะโซนตรงเนี้ยเขาก็จะจัดมาแบบเออดีนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นลายแบบมิกกี้มินนี่อะไรเงี้ยก็คือราคาการถ่ายรูปนะคะหนึ่งกรอบนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งน้องของเนยนะคะ น้องภูเนี่ยเขาก็ได้แบบเออไปถ่ายมาก็คือแบบออกมาน่ารัก ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติเราไม่ชอบรูปเนี้ยเขาก็ให้เราถ่ายซ่อมได้แบบหลายแชะมากอะเขาไม่ได้แบบ จำกัดว่าฉันจะกดรูปให้เธอแค่สามแชะเท่านั้นนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบตามตู้ติ๊กเกอร์นึกออกปะแต่อันเนี้ยคือเขาอะตามใจลูกค้ามากว่าแบบอันนี้คือยังไม่ชอบใช่ไหมอะถ่ายใหม่ถ่ายใหม่แล้วสามารถที่จะถ่ายซ่อมได้จนกว่าเราจะพอใจรูปนี้นะคะแล้วก็รูปก็จะปริ้นเอาออกมาแบบภาพคมชัดสวยงามเลยค่ะทุกคนข้อที่สิบ Disney on Ice พูดภาษาอะไรนะคะตอนที่เนยไปเนี่ยพิธีกรเขาจะดำเนินรายการนะคะพูดแบบสวัสดีครับน้องๆอ่ะพวกเรายกมือนะคะก็จะเป็นภาษาไทยค่ะส่วนเพลงที่อยู่ในการแสดงนั้นนะคะก็จะเป็นเพลงภาษาอังกฤษค่ะข้อที่สิบเอ็ดแต่งคอสเพลย์ไปได้ไหมนะคะการแต่งกายนะคะสำหรับเด็กๆนะคะจัดเต็มเลยค่ะเนยเห็นแบบมีทั้งเป็นเจ้าชายเอ่อซินเดอเรลล่านะคะแต่งตัวเป็นโมอาน่าแต่งตัวเป็นราพันเซลนะคะแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงแจสมินอะไรอย่างแล้วก็เจ้าหญิงอีกองค์นึงนะคะที่แบบเด็กๆชอบมากก็คือแต่งตัวกันเป็นเอลซ่าค่ะทุกคนสรุปก็คือเด็กๆนะคะสามารถแต่งชุดเป็นแบบ character อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่สำหรับผู้ใหญ่นะคะเขาไม่ให้เราแต่งแบบแต่งเต็มแบบแต่งแบบใส่วิกผมแบบอลังการเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะว่าเอ๊ะอันนี้คือนักแสดงหรือเปล่าหรือว่าเธอเป็นใครเธอเป็นคนที่มาชมหรืออะไรอย่างงี้นะคะเพราะฉะนั้นการแต่งกายก็คือสามารถแต่งได้แบบ adaptable อะทุกคนก็คือแบบเอาเสื้อมิกกี้หรือว่าอาจจะแต่งตัวเป็นลักษณะของการได้แรงบันดาลใจมาจาก character ของดิสนีย์แบบนี้ทำได้ค่ะส่วนอีกอันนึงนะคะเรื่องของ prop นะคะทุกคนใครที่มี prop อยู่ที่บ้านใครที่แบบฉันมีที่คาดผมคู่ใจนะคะสามารถเอาไปได้เลยนะคะก็คือจัดเต็มเลยค่ะนะคะแล้วก็แบบในงานนั้นเนี่ยก็ไปเจอแบบแฟนๆแล้วก็หลายๆเพจที่แบบว่าเป็นแบบเกี่ยวกับดิสนีย์ทั้งนั้นแหละทุกคนก็คือทุกคนก็คือมากันแบบเอา prop มาจัดเต็มมากนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆที่แบบต้องการจะไป Disney on Ice แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงสามารถเอา prop ไปถ่ายรูปได้เอาที่คาดผมเอาน้องอะไรต่างๆ magnet ที่แบบแปะอยู่บนไหล่อะไรอย่างเงี้ยคือตุ๊กตงตุ๊กตาตัวโปรดเอาไปได้เลยนะคะเรามากันถึงข้อห้ามกันนะคะอันนี้นะคะข้อห้ามที่เราเจอมาเลยเนี่ยเขาไม่ให้เอาไม้เซลฟี่เข้าไปค่ะถ้าสมมติว่าเราเอาเข้าไปนะคะเราจะต้องไปฝากไว้ที่จุดฝากค่ะข้อที่สองค่ะกล้องแบบใหญ่ๆ production อลังการเขาไม่ให้เอาเข้าค่ะก็คือกล้องมือถือเอาไปถ่ายได้จะถ่ายลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ว่าเลยค่ะคือถ่ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นกล้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาไม่อนุญาตนะคะส่วนกล้องของเนยที่เนยเอาไปอ่ะคือเป็นน้อง Osmo Pocket ซึ่งน้องก็คือแบบไม่ได้ใหญ่ใช่ป่ะแต่เขาก็ไม่ให้เอาเข้าค่ะเขาก็ให้เนยเนี่ยไปฝากไว้นะคะที่จุดรับฝากของนั่นเองนะคะในส่วนของใครที่แบบแบกเป้ไปอ่ะอย่างพี่จอยเอาเป้ไปซึ่งเป้คือแบบเป้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะค้นเราเยอะนิดนึงอะค่ะก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัยว่าแบบแกเอาอะไรมาอะไรเงี้ยคือเปิดแม้กระทั่งแบบกระเป๋าเครื่องสำอางเนยอะที่พี่จอยเล่าให้ฟังก็คือเปิดกระเป๋าแบบ อันนี้คือกระเป๋าอะไรอะไรเงี้ยคือกระเป๋าเครื่องสำอางฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าค่อนข้างเช็คละเอียดอยู่ประมาณนึงอะทุกคนเพราะฉะนั้น ใครที่เอาไม้เซลฟี่ไปก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ก็คือมือถึงมือถืออะไรอย่างเงี้ยเอาไปได้นะคะ โอเคนะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ คือในโซนที่เขาเนี่ยซื้อของฝากนะคะ หรือว่าเป็นโซนแบบขายแบบ souvenir ต่างๆ แบบนี้นะคะ ไม่รับเงินสด ไม่รับเงินโอนค่ะทุกคน คือบางเคาน์เตอร์อะคนขายอะเขาไม่ได้เป็นคนไทยอะเขาเป็นต่างชาติอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รับสแกน คิว อาร์ code พร้อมเพย์อะไรเงี้ยไม่ได้ ต้อง cash only เขาก็บอกเลยว่า cash only นะคะ ดังนั้นใครที่แบบว่า เฮ้ย เตรียมไปแล้วว่าฉันจะต้องไป เอฟ ของอะไรเงี้ย ฉันต้องซื้อของให้ลูกฉันอะไรเงี้ย พกเงินสดไปนะคะ เพราะว่าเขาจะรับแต่เงินสด เฉพาะร้านขายของที่หน้างานเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับร้านอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Dunkin' Donuts ร้านขนม ร้าน เค เอฟ ซี เบอร์เกอร์ อะไรทั้งหลายก็คือรับเงินโอนรับบัตรเครดิตได้ปกติเลยค่ะและคำแนะนำเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็คือสำหรับใครที่แบบขี้หนาวอะค่ะ คือในนั้นน่ะแอร์ก็ค่อนข้างจะเย็นนิดนึงนะคะ บวกกับไอซ์สเก็ตอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปะ ใครที่แบบขี้หนาวนะคะ ก็สามารถพกเสื้อคลุมอะไรเงี้ยไปได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สิบสี่ ค่ะ เนยจะมาจัดลำดับนะคะ สาม ซีนที่เนยชอบที่สุดหลังจากที่ไปดู Disney on Ice มานะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาไล่กันตั้งแต่อันดับที่ สาม เนยอาจจะขึ้นคลิปไว้นะคะ ไม่ได้สปอยเยอะนะคะ แต่แบบว่าอยากให้ดูเป็นน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ้มจุ้มน้ำจิ้มมาฝากกับแฟนๆในช่องกางแผนเที่ยวนะคะ อันดับที่ สาม ที่เนยชอบที่สุดได้แก่ Lion King ค่ะ
Everybody look left. Everybody.
Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. It's a problem free philosophy. Hakuna Matata.
นิมนามานิมมานินนา นิมนามานินมานินนา คือจริงๆด้วยความที่ตัวเองอะเป็นคนชอบ Lion King อยู่แล้วด้วยนะคะ มันก็จะมีความแบบว่าเอ็นเอียงนิดนึงในการชอบอะ ปกติเนยเคยไปดูแบบโชว์ Lion King ที่ดิสนีย์ฮ่องกงอะค่ะ คือดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงอะมันก็จะเป็นแบบเหมือนสัตว์จริงๆอะทุกคน แต่อันเนี้ยมันจะเป็นมีความแบบมีความเป็นคนอะ แล้วคือมีความน่ารัก อันนี้คือเหตุผลที่ชอบนะคะ เรามาต่อกันที่อันดับที่สองค่ะ อันดับที่สองที่เนยยกให้ในแบบว่าในดวงใจนะคะ ได้แก่ เอลซ่านั่นเองค่ะ
Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let, let it go, Let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here I stand, here I stand. Cold never bothered me anyway.
เหตุผลที่ชอบนะคะ เพราะว่าเอลซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเวลาเปิดตัวหรือเวลาจะมีแบบหิมงหิมะอย่างเงี้ยมักจะอลังการอะทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบเราชอบค่ะ ส่วนอันดับที่หนึ่งอยากรู้แล้วใช่ไหมคะคืออะไร และนี่คือเหตุผลที่เนยมาที่ Disney on Ice ในปีนี้ ซึ่งก็คืออลาดินค่ะ
I'm the king of the land. I can sing, rap, dance if you give me a chance. Oh, Mister Aladdin, yes, wonder show two oh three. Well, I'm on the job, you big nabob. You ain't never had a friend, never had a friend. You ain't never had a friend, never had a friend. You ain't never, never had a, had a friend, friend, like, like me. Prince Ali. Heard your princess was hot. Where is she? And that the people is why he got all cute and jumped by. With sixty elephants,
Unbelievable sights, indescribable feeling, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky. A whole
ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในดวงใจแหละทุกคน คือถ้าเราชอบเรื่องเนี้ยแล้วมันมีหลายเพลงด้วยอะ มันมีตั้งแต่เพลงแบบว่าแบบอาลาดินถูตะเกียงอะ ฮ่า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 อย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็มีฉากที่แบบพี่อาลาดินคือแบบว่านางแบบไปสู่ขออะสู่ขอแจสมินอะดือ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 คือแบบเฮ้ยอลังการและอันสุดท้ายนะคะซีนสุดท้ายก็คือแบบ A whole new world นักแสดงอะค่ะตัวอ่อนมากอะคือแบบ แล้วก็แบบเออสนุกมันฟินมากนะคะ ครบรสจริงๆ ในเวลาแบบ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที คือดูแป๊บเดียวมากอะอยากแบบอยากดูต่ออีกนะคะ รู้สึกว่า เฮ้ย เวลาเราดูสิ่งที่เราชอบมันเพลินมากแบบชั่วโมงครึ่งคือแบบหมดไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ รวดเร็วมากนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ สิบสี่ เรื่องที่ต้องรู้ก่อนไป Disney on Ice นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะสำหรับวันนี้เนยไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเนยหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ